สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ก็ สร้างเพจใหม่เนาะนะครับ เพจ Slingshot ที เอช เดี๋ยวจะลบแล้วเนาะเพราะว่าชื่อมัน ไปซ้ำกับคนอื่นเนาะ Slingshot มีคนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น อ่าไปตั้งเพจใหม่นะครับ ชื่อว่า We Shoot Steel Ball นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพจใหม่นะครับผม เพราะว่าเพจ Slingshot ที เอช เดี๋ยวจะลบแล้วเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่งยางนะครับ เป็นยางสูตร ที จี สิบห้าขีดสาม นะครับ ยางใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ เป็นยางสูตรนะฮะ ขีดสามนี่ก็คือสุดๆแล้วเนาะที่เอามาขายนะครับ ไม่มีแรงกว่านี้ละนะครับ ก็ยางตัวนี้นะครับผม เอามาจากอินโดนะครับ คือคลิปเก่าๆเนี่ย อันนั้นจะเป็นยางของเวียดนามนะครับ ซึ่งที่สั่งของอินโดมาเพราะว่า เวียดนามมีปัญหานะครับ ก็เลย สั่งของอินโดแทนนะครับ ยางตัวนี้เป็นแบรนด์คนละแบรนด์กับเวียดนามนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปทดสอบยิง สองร้อย ลูกดูความทนของยางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองว่างก่อนนะครับ อีกอย่างนะครับผม เพจใหม่นะครับผม ชื่อว่า We Shoot Steel Ball นะครับ ให้กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ใครที่จะสั่งซื้อของนะครับ ให้เข้ามาสั่งในเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ซึ่งเพจอ่า Slingshot ที เอช เดี๋ยวผมจะลบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้ แจ้งข่าวสารให้ทราบกันทั่วไปก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็อ่า channel ใน YouTube นะครับ ชื่อว่า We Shoot Steel Ball นะครับผมเหมือนกันนะครับ กับชื่อเพจใหม่นะ นะครับ เพราะว่าตั้งให้เหมือนกันเลยนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ก็ถ้าสนใจทักมานะครับ ที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับผม โอเคครับผม